สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้สุขสดใสตอนเช้านะคะ ยามเช้า เก้านาฬิกา ของวันที่ สิบเอ็ด ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็พี่อ้อยก็ตื่นมาแล้วก็ทำงานซักผ้าทำกับข้าวเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวทานข้าวแล้วค่ะนะคะ แล้วก็จะรอรับแขกนะคะ ซึ่งมาจากทางไกลพอสมควร วันนี้นะคะก็จะมากันหลาย ก็เลยต้องเตรียมที่จะดูดวงให้เขานะคะ วันนี้ก็เตรียมตัวเปิดประตูเช้า เก้านาฬิกานะคะ จองมาแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ สบายๆค่ะ ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็รายงานให้ทราบว่าแม่หมอคนนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะนะ ก็ยังทำตัวเหมือนเดิมเป็นแม่หมอที่ดีค่ะ ชี้แนะแนวทางบรรเทาทุกข์ให้ผู้คนที่เข้ามานะคะ ในวันนี้ผู้คนที่เข้ามาในวันนี้ก็ล้วนแล้วแต่ว่าเขานำความทุกข์มาให้เรา เรารับฟังแล้วต้องแก้ปัญหาให้เขานะคะ อย่างน้อยๆก็รับฟังแล้วชี้แนะนะ เพราะว่าคนที่ปวดเนื้อเจ็บเนื้อเจ็บตัวนี้ต้องเข้าโรงพยาบาล แต่เจ็บปวดในหัวใจคิดไม่ออกวิตกกังวลนะ ว้าวุ่นใจอย่างนี้ต้องมาหาแม่หมอแล้วล่ะนะ เยียวยารักษาใจนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ทุกอย่างมีทางแก้ไขนะคะ ทุกอย่างมีทางออกค่ะ เราอย่าคิดว่าโอ้โหเนี่ย เราทำไมต้องเป็น แบบนี้ ชีวิตเราทำไมต้องแย่อย่างนี้ เมื่อเราคิดแต่แบบคิดในทางแง่ลบ เราก็จะบั่นทอนสุขภาพจิต ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่ได้ถึงป่านนี้แล้วเราผ่านทุกข์มาเยอะแยะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือยาจกนะ เจ้าฟ้าข้าแผ่นดินล้วนแล้วแต่มีความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ ทุกข์เนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วจะมีความสุขตลอดนะคะ หรือว่า เราจนแล้วเราจะทุกข์ตลอดมันก็ไม่ใช่นะคะนะ ในเมื่อเรามีเงินแล้วเรากลับไม่มีความสุขก็มีเยอะแยะไปนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะ มองไม่เห็นสัจธรรมนะคะ พระพุทธเจ้าสอนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอนิจจังทั้งสิ้นในโลกนี้นะคะ ถ้าเรามีความคิดที่ปล่อยวางได้โลภโมโทสัน ไม่ชิงดีชิงเด่น ไม่อยากได้จนเกินกำลังแล้วเราจะมีความสุขนะคะ ถ้าเรามีแต่ความอยากความอยากได้ โอ้ย เรามีบ้านมีรถมีนู่นมีนี่แล้ว เราก็ยังอยากจะมีรถอีก เราก็ยังอยากจะมีบ้านอีก ทั้งที่สร้างไปแล้วก็ไม่มีใครจะอยู่นะ เราผูกมัดหัวใจของครอบครัวนั้นไม่ได้หรอกค่ะนะคะ เพราะว่าคนละจิตคนละใจ ต่างความคิดเห็น อย่าลืมคำนี้นะคะ ต่างจิตต่างใจต่างความคิดเห็น เราเองเมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยนะ สอนนะคะ พ่อแม่อยู่ใน เราอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ พูดอะไรเราจะเชื่อนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ค่ะความคิดมันมากกว่าค่ะเทคโนโลยีมันมันกระจายสมองเราเนี่ยให้มันปราดเปรื่องให้มันโลดแล่น ไป ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะเราจึงคิดว่าอืมเราห้ามเขาไม่ได้เราให้เขาอยู่แบบอย่างนี้ไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องปล่อยวางแล้วล่ะนะคะ ไปตามยุคตามสมัยนะคะสมัยนี้มันเทคโนโลยีมันก้าวกระโดดนะคะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนต้องอยู่กลางท้องไร่ท้องนา สมัยนี้ไม่ใช่ค่ะ ต้องอยู่นู่นน่ะ ในห้างใหญ่ๆในบริษัทใหญ่ๆตึกสูงๆ ไม่มีค่ะวัวควายไม่มีค่ะ มีแต่ รถไถที่เป็นเทคโนโลยีนะคะ มันไม่เหมือนกันกับเมื่อตอนที่เรายังเด็กอยู่นะคะไม่เหมือนไม่เหมือนเลยนะคะ แม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นอะไรการกินอยู่ก็เหมือนกันเด็กเมื่อก่อนเนี่ยนะเขา พวกสมัยเรากินข้าวแกงนะคะ แต่เด็กสมัยนี้เขากินพิซซ่าเขากินซูชิ เออ แล้วเขาก็ไม่ดูทีวีค่ะพวกเรานี่ยังดูทีวีนะขาวดำจนมาตั้งกระทั่งเอ่อทีวีสี ของเขาต้องมีมือถือต้องมี iPhone iPad มีแล้วมีอีกคนก็สองสามเครื่องไม่รู้จักพอนะคะ อ่าคนนี้โทรไปหาพ่อแม่อีกอันนึงโทรไปหากิ๊กอีกอันนึงโทรไปหาเอ่อลูกเมีย โห เดี๋ยวนี้ค่ะตามไม่ทันแล้วค่ะนะคะหนุ่มๆก็เหมือนกันที่มีเมียแล้วอ่ะยังอยากจะมีเมียอีกผู้หญิงก็เหมือนกันมีผัวแล้วก็ยังอยากจะมีอีกมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะหัวใจล่ะมันโบยบินนะไม่มีการหยุดนิ่งอยู่แล้วนะคะก็จึงทำใจนะทุกสิ่งทุกอย่างนี่ พี่อ้อยก็เข้ามาในนี้ค่ะสวนพี่อ้อยเนี่ยนะดูไปแล้วก็โอ้ ชีวิตมันเป็นสวนเหรอเนี่ยดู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 ต้นหม่อนเลยสูงยิ่งกว่ารั้วอีกเมื่อก่อนนี่ตัวเตี้ยนิดเดียวนี่อันนี้สามเดือนแล้วนะคะนี่ค่ะแล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับมะละกอของพี่อ้อยก็ไม่รู้ค่ะนี่ค่ะใบเนี่ยหงิกงอตายหมด ต่อไปนี้มะละกอต้นนี้เขาจะอยู่เพื่อลูกนะคะ นี่ค่ะเขามีลูกอยู่สองลูก ต่อไปเขาคงอยู่เพื่อลูกค่ะเพราะต้นเขายังแข็งแรงนะคะแต่ใบเขาตายหมด เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันคงจะมีน้ำค่ะฉ่ำๆน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะ เออมันจะชื้นค่ะมะละกอเนี่ยเขาจะกลัวความชื้นนะคะเขากลัวนะน้ำโอ้โหฝนตกตอนนั้นนะนะเป็นอาทิตย์เลยนะคะแล้วเขาก็ชุ่มฉ่ำอยู่กับน้ำ อือหือเกิดอะไรขึ้นกับหล่อนก็ไม่รู้นะ แม่แขกดำพ่อแขกดำอ่ะ ว่ากันไป เอออ่ะ พี่อ้อยก็อารัมภบทมาเล็กๆน้อยๆค่ะพอหอมปากหอมคอชีวิตนะวันไหนไม่ได้เชลฟี่พี่อ้อยท้องขึ้นท้องเฟ้อ อืม ไร้สาระอีกแล้วค่ะ แต่ก็ต้องมีสาระอยู่ในตัวนะคะ เพราะว่าคนที่มาดูดวงในวันนี้เขาเคยมาดูแล้วค่ะ แล้วก็เคยเขียนกราฟชีวิตให้เขา วันนี้ก็เลยบอกว่าให้เอากราฟชีวิตที่เคยเขียนไว้เป็นสิบปีเนี่ยเอามาให้ดูซิว่าวันนี้คุณเจอปัญหาอะไรนะ ทำไมคุณจึงอยากจะมาดูดวงนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ ทำไมจึงอยากจะมาดูดวง ดวงตกหรือเปล่า หรือความว้าวุ่นใจของคุณมันเกิดขึ้นในช่วงนี้ สิบกว่าปีเมื่อก่อนคุณมาหาฉันในความทุกข์ มาวันนี้สิบกว่าปีมันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหรือเปล่านะ เออ คุณอาจจะไม่เข้าใจในการเขียน แต่ให้เอามานะคะ กราฟชีวิตอันนี้จะดูได้ตั้งแต่เกิดยันชั่วชีวิตของคุณเลยนะคะ เมื่อคุณพบหรือประสบปัญหาคุณจะนึกถึงแม่หมอคนนี้ทันทีนะคะ คนไหนที่ยังเสวยสุขอยู่หลายๆปีจนลืมแม่หมอไม่ออก แม่หมอก็ไม่เคยว่าอะไรนะคะ จะไปว่าเขาทำไมล่ะ ในเมื่อดวงชะตาก็มีความสุขอยู่แล้ว จริงไหม เออ นะ ก็มีความสุขแม่หมอก็ดีใจค่ะ แต่เมื่อทุกข์มาเมื่อไหร่นะ แม่หมอก็ช่วยแก้ปัญหาให้ ไม่เคยซ้ำเติมหรือว่า อะไรอะ เหยียบย่ำผู้ที่ ตกอับตกต่ำนะคะ แม่หมอคนนี้มีแต่พยุงนะ พยุงการชี้แนะแนวทางเนี่ยนะคะ มันเป็นการที่พยุงให้เขามองเห็นหนทาง เหมือนเขามาเนี่ยเขามืดหมดเลย เหมือนเขาอยู่ในโคลนตม อยู่ใต้น้ำ อยู่ใต้โคลน เข้ามาหาแค่ประตูใหญ่ของพี่อ้อยเนี่ยนะ ก็มีแสงสว่างแล้วค่ะ อย่างน้อยๆเหมือนพี่อ้อยฉายไฟฉายอยู่ไปใต้น้ำนะคะ ใต้โคลนน่ะ มองเห็นแสงสว่างลำไรลำไร ซึ่งมันออกมาไม่ได้ แต่ยังมองเห็นแสงว่าเรายังมีหนทางที่จะออกไป นี่นะคะ ให้คุณมองเห็นแค่นี้เลยว่าความมืดหมดเนี่ย คุณมืดแปดด้านเนี่ย เอ๊ะ รถคุณก็มีขับ บ้านคุณก็มีอยู่ แต่ทำไมมันมืดแปดด้านนะ มืดสิบ สิบหกด้านเลย พอเข้ามาหาแม่หมอปุ๊บเนี่ย แสงสว่างลำไรอยู่ที่ประตูแล้วนะ เหมือนแม่หมอฉายไฟฉายให้ นั่นแหละค่ะ นะ เหมือนคุณอยู่ในโคลนตมอ่ะ คุณหาทางออกไม่เจอมันมืดไปหมด แม่หมอฉายไฟฉายไปแล้วว่ามุมนี้มันออกได้นะ รอเวลาสักนิดหนึ่ง แล้วคุณก็ตะเกียกตะกายแหวกว่ายมัน แล้วคุณก็ออกมาได้ นั่นคือแก้ปัญหาเองได้นะคะ นี่ค่ะ
เลือกตัวแทนบ้านเราอีกสักคราไปช่วยกันกาเบอร์สองนั่นไง
ตอนช่วงนี้นะคะ เข้ามาหาเสียงนะ เออ อบจ.ทุกจังหวัดนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ อะไรก็ว่ากันไป อันนี้ต้องพิจารณานะคะ ว่าเราจะเลือกใคร สุดแท้แต่ใจจะไขว่คว้า เลือกคนดีเข้ามาก็ดีไป เลือกคนไม่ดีก็แย่ไปนะคะ เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ ทุกคนเป็นนักการเมืองน่ะ ไม่มีใครหรอกมาทำงานแล้วเหนื่อยแล้วไม่กิน เขากินกันทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่มีใครไม่รู้หรอก แต่กินน่ะ อย่าให้มันน่าเกลียด นะคะ นะคะ คอร์รัปชันน่ะมันมีกันทั้งนั้นน่ะ เซ็นแก๊กก็ได้เงิน แต่ถามว่าได้มากน้อยก็อย่าทำให้มันน่าเกลียดเกินไป คนเราอ่ะนะ มันมีเงินเดือนนะ มี สิ่งล่อตาล่อใจมันแน่นอนอยู่แล้วแต่อย่าสวาปามให้มันมากมายนะเรารับได้ นะจะสวาปามเกินกำลังเกินตัวเองเนี่ยนะไม่ใช่ว่าคนเขาไม่รู้นะคนเขารู้เขาก็ต้องแอนตี้ ถ้าดีเนี่ยอยู่หลายสมัยแน่นอนคนดีอยู่หลายสมัยนะคะถ้าคนไม่ดีขอโทษทีไม่ถึงสมัยก็ต้องจากไปนะมันเป็นเรื่องสัจธรรม ฟ้ามีตาประชาชนไม่ได้โง่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็พวกอบจหรือนักการเมืองทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมาจนถึงหัวหน้ากระทรวงการอะไรต่างๆนะคะทุกทุกอย่างนะคะนะประชาชนก็ไม่ได้โง่นะคะดูเอาเองก็แล้วกันเราก็ไม่ว่าใคร อ้าวมาพูดถึงดวงนะคะ ทุกคนมาที่นี่ฮะล้วนแล้วแต่มีปัญหานะคะ มากน้อยหรือแล้วแต่แตกต่างกันไปว่าปัญหาของแต่ละคนนั้นน่ะนะจะมาแบบไหน พี่อ้อยก็เป็นผู้ที่ชี้แนะเท่านั้นนะคะ ไม่มีการที่จะบอกว่าโอ้โหพี่อ้อยมีเงินทองแล้วก็ช่วยเหลือหนูโอ้ แม่หมอคนนี้ยังจนอยู่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นและการที่จะบอกว่ามาหยิบมายืมเงินทองแม่หมอเนี่ยแม่หมอไม่มีให้นะคะบอกก่อนเลยนะ ออกตัวนี่ไม่ใช่นั่นแหละคือไม่ไม่มีจริงๆนะคะนะ เล็กๆน้อยๆพออยู่พอกินไปแค่นั้นเองนะคะเอาละแขกก็จะมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะจอดรถหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะต้องไปเปิดประตูแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะในคลิปนี้นะคะขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะลูกค้าทุกคนนะคะแล้วก็ เอ่อขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะ ปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการก่อนปีใหม่นี้ค่ะเอาความทุกข์ทิ้งไปให้หมดเลยนะคะอย่าเอาความทุกข์เก็บไว้ในใจค่ะทิ้งมันไปค่ะคือการปล่อยปละละวางเริ่มต้นใหม่ในปีหน้านี้ค่ะนะคะขอให้ทุกๆคนมีความสุขค่ะสวัสดีมีชัยค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเขียน